นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่สองร้อยหกสิบสาม ช่วงเวลาความเป็นความตาย อสุรา เมื่อเดินเข้าไปในประตูวังสีทองอารามแห่งนั้น สิ่งที่สะท้อนกลับมาในดวงตาก็คือ กลุ่มวังพระพุทธศาสนาขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ภายในกลุ่มวังนี้มีลานขนาดใหญ่อยู่แห่งหนึ่ง ซึ่งภายในลานกว้างนั้นก็มีสระน้ำอยู่แห่งหนึ่งอีกด้วย เป็นตำหนักวังที่ล้อมไปด้วยพระพุทธรูปมากมายที่ใช้บูชากราบไหว้ในทางพระพุทธศาสนา ทำไมของทางพระพุทธศาสนาถึงได้มีสีทองอารามขนาดนี้ ส่วนของลัทธิเต๋าค่อนข้างเรียบง่ายนักล่ะ เมื่อเห็นกลุ่มวังสีทองอารามและสวยวิจิตรการตาแล้ว ตัวลัวจึงถามขึ้นด้วยความอยากรู้ว่า อีกทั้งสิ่งที่น่าแปลกใจมากที่สุดก็คือ ลัทธิเต๋าเพิ่งจะเป็นศาสนาพื้นเมืองประจำประเทศจีนไม่ใช่หรอ ทำไมตอนนี้ถึงได้ดูเหมือนว่าพระพุทธศาสนาเป็นที่นิยมมากกว่าลัทธิเต๋า และมีคนเชื่อเยอะกว่าอีกด้วยล่ะ เพราะลัทธิเต๋าให้ความสำคัญกับความสมถะสงบเยือกเย็น นายจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ฉันไม่บังคับ เมื่อได้ยินคำพูดของตัวลัวปีเซียก็ยักไหล่ก่อนพูดขึ้นว่า ส่วนพระพุทธศาสนานั้นชอบโปรดคนมากกว่า แต่โปรดยังไงล่ะ ไม่ได้ให้เห็นของสวยๆงามๆเหล่านี้ นายเห็นวังก็บอกว่าสวยภูเขาก็บอกว่าสวย แดนสุขาวดีก็บอกว่าสวยแต่ในความจริงกลับผุพังขุมนรกแสนน่ากลัว ดังนั้นคนทั่วไปจึงเชื่อในพระพุทธศาสนามากกว่าคำสอนในลัทธิเต๋า เมื่อพูดถึงเรื่องเหล่านี้ปีเซียก็ดูราวกับได้รับความไม่เป็นธรรมจึงได้พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเดือดดาลว่า ส่วนพระพุทธศาสนา นอกจากของที่มีสีทองอารามประเภทนี้แล้วก็ยังมีแต่การพูดแต่ทำไม่ได้อยู่มากทีเดียว นายเห็นว่ามีการอธิบายโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะอะไรอยู่ภายในลัทธิเต๋าไหม ไม่มีใช่ไหม แต่พระพุทธศาสนามี อีกทั้งยังทำให้มีความสุขกายไร้ความเหนื่อยล้า พูดได้แต่ทำไม่ได้ทั้งวันทั้งคืน แน่นอนว่ามีคนจำนวนมากถูกโบกสะบัดให้เข้าไปข้างในพระพุทธศาสนาด้วย ในขณะที่มองไปยังท่าทางที่กำลังพูดแขวะใส่พระพุทธศาสนาของปีเซียนั้น ฮวางซางก็ไร้ซึ่งคำพูดขึ้นมาในทันที น้องชายคนนี้ นายเป็นชาวพุทธที่ดีของพระพุทธศาสนาใช่ไหมเนี่ย ทำไมถึงได้พูดแขวะศาสนาของตัวเองถึงขนาดนี้ นายไม่กลัวว่าพระโคตมะพุทธเจ้าจะใช้กำปั้นมาสั่งสอนนายหรือยังไง ในเมื่อเป็นเช่นนี้ น้องแมลงสาบ ทำไมนายถึงบอกว่าเป็นหนึ่งในลัทธิเต๋าสมัยโบราณล่ะ เมื่อได้ยินคำพูดของปีเซีย ตัวลัวก็ยิ่งอยากรู้มากขึ้นไปอีก เพราะลัทธิเต่ายอดเยี่ยม อืม ยอดเยี่ยมมากทีเดียว เมื่อนึกถึงของบางอย่างที่ตัวเองเคยเห็นจากสิ่งที่ระบบได้ถ่ายทอดออกมา ฮวางซางก็ยักไหล่ แล้วพูดขึ้น อืม ฉันเข้าใจแล้ว ตัวลัวเข้าใจขึ้นมาโดยฉับพลัน พร้อมกับพยักหน้า สาเหตุที่พวกเขาคุยเล่นได้อย่างสบายใจนั้น เป็นเพราะพวกเขาค้นพบว่าแม่ชีและคนอื่นๆที่เดินนำพวกเขาเข้าไปในเวลานี้ได้ถูกขังอยู่ภายในลานแห่งนี้ไปแล้ว และดูเหมือนว่าพื้นที่โดยรอบจะมีกำแพงที่ไร้รูปลักษณ์ก่อตัวขึ้นมาขวางทางพวกเขาไว้ยังไงอย่างนั้น ไม่ว่าพวกเขาจะลองหยั่งเชิงยังไง ก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองแต่อย่างใด พวกนายยังจะคุยกันอย่างสบายใจอีกไหม รีบเข้ามาดูเร็วว่าที่นี่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อเห็นฮวางซางและพรรคพวกยืนพูดคุยกันอย่างสบายๆตรงหน้าประตู แม่ชีก็ขมวดคิ้วเป็นปมแล้วพูดกับพวกเขา มันน่าสนใจอะไรตรงไหน การสืบทอดของพุทธะเน้นให้คนเสมอภาคกัน ขอแค่เพียงผ่านด่านไป ไม่ว่าจะเป็นเร็วหรือช้า วิกฤตที่ต้องเผชิญล้วนเป็นโอกาส ดังนั้นยังไงทุกคนก็ต้องเบียดเสียดกันเข้ามา ด่านสามถึงจะเริ่มเปิดสำหรับเรื่องที่เกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนานั้นปีเซียเข้าใจเป็นที่สุด ดังนั้นเมื่อได้ยินคำพูดของแม่ชี เขาก็แสยะยิ้มมุมปากแล้วพูดว่า พี่สาวที่เลอโฉมคนนี้ไม่ต้องรีบร้อนไปหรอก อัดอั้นตันใจมากเท่าไหร่ ก็ทำได้เพียงอดกลั้นต่อไปเท่านั้น ผ่านด่านได้ก็น่าจะผ่านเกือบทุกด่านแล้ว แต่ถ้าไม่ผ่านก็ต้องถูกคัดออกนะ <laughs> เจ้าเด็กน้อยปากหวาน ถ้ามีปัญหาอะไร พี่สาวรับปากว่าจะช่วยนาย ผู้หญิงล้วนชอบฟังคำประจบประแจง แม่ชีเองก็ไม่มีข้อยกเว้น เมื่อได้ยินคำพูดของปีเซีย แม่ชีก็เผยรอยยิ้มออกมาทันที แต่ผู้หญิงชาวเผ่าแมวที่อยู่ด้านหลังของเธอกลับแสยะยิ้มออกมา ราวกับว่าดอกไม้ที่กำลังแข่งขันเบ่งบานทำให้บรรยากาศที่หยุดนิ่งไร้ชีวิตชีวากลับผ่อนคลายลงไปมากทีเดียว <laughs> งั้นก็คงต้องขอบคุณพี่สาวแสนสวยแล้วล่ะครับ เมื่อได้ยินคำพูดของแม่ชี ปีเซียก็ได้พูดขึ้นพร้อมกับเผยรอยยิ้มออกมา นี่ยังเป็นพระสงฆ์กันอยู่ไหมเนี่ย ตัวลั่วชำเลืองมองไปทางปี้เซียแวบหนึ่งก่อนพูดขึ้นว่า เฮ้ย จริงๆเลย พระสงฆ์ต่างก็เล่นลิ้นกันทั้งนั้น ในระหว่างนั้น นักบวชและพรรคพวกและผู้รอดชีวิตคนอื่นๆก็ต่างทยอยเดินทางกันมาถึงวังใหญ่แห่งนี้ ซึ่งแตกต่างจากสถานการณ์คัดออกที่เหล่าคนขององค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงพบเจอมาก่อนหน้านั้น คนที่ผ่านด่านที่สองในครั้งนี้ได้มีประมาณสามสิบคน หนึ่งในนั้นมีกลุ่มของแม่ชีห้าคน หวางซางสามคน หัวหน้าขององค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงสามคน นักดาบสันโดษหนึ่งคน นักบวชและคนข้างกายที่ถูกเรียกว่าหูหลีรวมเป็นสองคน ชายหน้าแผลพี่ใหญ่เฮยและลูกน้องของเขารวมเป็นสิบเอ็ดคน นอกนั้นก็เป็นผู้รอดชีวิตที่มาจากต่างถิ่นอีกสองสามคน สิ่งที่ดึงดูดความสนใจจากคนเหล่านี้มากที่สุดในตอนนี้ก็น่าจะเป็นชายหน้าแผล เพราะว่ากันตามตรง ลูกน้องของเขากว่าสิบคนดูไม่น่าจะผ่านด่านที่สองมาได้ แต่ตอนนี้กลับทยอยผ่านกันเข้ามาได้ เพียงแต่ท่าทางดูราวกับมีอะไรไม่ถูกต้องบางอย่าง เห็นได้ชัดว่า ชายหน้าแผลต้องมีกลยุทธ์พิเศษบางอย่างช่วยเหลือลูกน้องของเขาอย่างแน่นอน คนคนนี้จะดูถูกไม่ได้เด็ดขาด หลังจากที่ทุกคนเดินมาถึงตำหนักพระพุทธศาสนาแล้ว ประตูใหญ่ของตำหนักพระพุทธก็ปิดสนิทลงจนเกิดเสียงดังเอียด วินาทีต่อจากนั้น ก็เห็นสระน้ำขนาดเล็กที่ทุกคนไม่เคยสนใจมาก่อนได้เปล่งแสงประกายออกมา หลังจากนั้นก็มีดอกบัวสีทองหนึ่งดอกเติบโตขึ้นมาในสระแห่งนั้น สุดท้ายก็เบ่งบานสะพรั่งกลายเป็นดอกบัวที่โตเต็มวัย เมล็ดที่ดูเหมือนกับหลอมขึ้นมาจากดอกบัวสีทองทั้งเก้าเมล็ดก็ได้ส่องแสงประกายเรืองรองแพร่กระจายพลังชีวิตและกลิ่นหอมอ่อนๆออกมา ถึงแม้ว่ากลิ่นหอมของดอกบัวและเมล็ดบัวนี้จะบางเบาก็ตาม แต่กลับเหมือนกับน้ำพุในฤดูร้อนและน้ำค้างในทะเลทรายยังไงอย่างนั้น ทำให้คนที่ได้กลิ่นรู้สึกมีชีวิตชีวา จนกระทั่งสัมผัสได้ถึงสมรรถภาพทางร่างกายที่เพิ่มขึ้นมากทีเดียว สมบัติล้ำค่า สมบัติล้ำค่าในพระพุทธศาสนาได้ปรากฏอยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้ว เมื่อเห็นการปรากฏตัวของดอกบัวสีทองนี้ ผู้มีพลังเหนือมนุษย์ที่อยู่ห่างจากสระน้ำก็เริ่มมีปฏิกิริยาตอบสนองในทันที จากนั้นก็พุ่งพรวดไปข้างหน้าแล้วยื่นมือออกไปหมายจะคว้าดอกบัวสีทองนั้น แต่ทว่าในตอนที่เขาพุ่งตัวไปจนถึงขอบเขตในระยะสามเมตรจากขอบสระน้ำนั้น แสงสีเลือดก็พลันปรากฏขึ้นมาจากความว่างเปล่า กลายเป็นขวานขนาดใหญ่แล้วสับลงไปบนร่างกายของเขาอย่างหนักหน่วงทำให้เขาลอยละลิ้วออกไปล้มลงไปกองกับพื้นอย่างหนักหน่วง หลังจากนั้นก็กระอักเลือดสดๆออกมาอย่างรุนแรง หลังจากนั้น ลำแสงสีเลือดของขวานใหญ่ด้ามนั้นก็เริ่มก่อตัวขึ้นมากลายเป็นยักษ์รูปร่างขนาดใหญ่ สูงเกินกว่าสามเมตรกล้ามเนื้อแน่นเป็นมัดๆและในเวลาเดียวกัน ก็มีโฉมหน้าที่น่าเกลียดน่ากลัวโหดร้ายและโหดเหี้ยมอย่างเห็นได้ชัด อสุรา เมื่อเห็นยักษ์ท่าทางดุร้ายตนนี้ สีหน้าของปี้เซี่ยก็เปลี่ยนไปทันที หลังจากนั้นก็มองไปทางบาดแผลที่ถูกขวานสับลงไป ถึงแม้ว่ามันจะไม่ถึงขั้นฆ่าชีวิตก็ตาม แต่ก็แทบจะสูญเสียผู้มีพลังเหนือมนุษย์ด้านการต่อสู้ไปทันที รูม่านตาของปี้เซี่ยจึงได้หดลง เป็นไปไม่ได้ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว และในเวลาเดียวกัน เสียงอันอ่อนโยนราวกับเต็มไปด้วยความเมตตากรุณาก็ดังขยายขึ้นมาจากดอกบัวสีทองดอกนั้นอย่างฉับพลัน ข้ารู้จุดประสงค์ที่พวกเจ้ามา แต่ดอกบัวสีทองมีไว้เพื่อคนทำดี ผู้ที่ประพฤติกรรมดีจะมีสิทธิ์ได้รับไปแต่เพียงผู้เดียว ขวานอสุรามีความสามารถในการฟาดฟันความชั่วร้าย ยิ่งพวกเจ้ามีความชั่วมากเท่าไหร่ ขวานอสุราก็ยิ่งหนักหน่วงบนตัวพวกเจ้ามากขึ้นเท่านั้น ตรงกันข้าม ยิ่งพวกเจ้ามีความชั่วน้อยเท่าไหร่ ขวานอสุราก็จะยิ่งเบาบางมากขึ้นเท่านั้น ผู้ที่ไร้ซึ่งความชั่วจะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด เมื่อพูดถึงตรงนี้ ดอกบัวสีทองก็หยุดไปเล็กน้อย จากนั้นก็พูดต่อว่า ด่านนี้เป็นหนึ่งในด่านที่อันตรายถึงชีวิตที่สุดในสามด่านนี้ หากผู้กระทำความชั่ว ยังไม่ยอมรับผิดหลังจากที่ผ่านด่านจิตมารมาแล้ว ไม่ยอมวางคมมีดลง ก็จะไม่ได้รับอะไรไปเลย อารมณ์เพียงชั่ววูบในช่วงเวลาความเป็นความตายแบบนี้ พวกเจ้าเลือกเองเถิด หากปล่อยวางการแย่งชิงแล้วออกไปจากวังแห่งนี้ ประตูวังจะไม่ขัดขวาง หากยังยืนหยัดที่จะแย่งชิง ผลลัพธ์ที่ตามมา ก็รับผิดชอบกันเอาเอง หลังจากนั้นดอกบัวสีทองก็ไม่พูดอะไรออกมาอีก มีเพียงอสุราที่ถือขวานสีเลือดตนนั้นที่ยืนอยู่ตรงหน้าของดอกบัวสีทองและจ้องเขม็งมาทางควางซางและพรรคพวก พี่ควางระวัง เมื่อเห็นท่าทางดุร้ายและโหดเหี้ยมของอสุราตนนั้น รวมทั้งผู้มีพลังเหนือมนุษย์ที่ถูกขวานด้ามนั้นทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บอย่างแสนสาหัสคนนั้น ปีเซียก็กลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่ จากนั้นก็พูดขึ้นด้วยแววตาที่เคร่งขรึมว่า อสุราเป็นหนึ่งในหมู่คนที่มีนิสัยเข่นฆ่าโหดเหี้ยมที่สุด เขาไม่รู้จักคำว่าออมมือ จริงสิ ปกติแล้วนายก็ไม่ได้ทำเรื่องชั่วช้านี่ ขวานอสุราในมือของเขาจะโหดร้ายต่อเมื่อเจอกรรมชั่ว จะดีต่อเมื่อเจอกรรมดี เจ้าหนุ่มนั่นต้องทำเรื่องชั่วช้ามามากมายอย่างแน่นอน ดังนั้น จึงได้ถูกขวานด้ามนี้สับจนได้รับบาดเจ็บอย่างแสนสาหัส เรื่องที่ฉันเคยทำมาไม่มีอะไรที่ต้องละอายแก่ใจอีกแล้ว หวางซางยิ้มเล็กน้อย เขาเป็นหมอนิติเวชที่อยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้ ถึงแม้ว่าเขาจะฆ่าคนไปไม่น้อยก็ตาม แต่เขาจะฆ่าเฉพาะคนที่สมควรฆ่าเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงไม่ได้รู้สึกละอายแก่ใจแต่อย่างใด แต่ตัวลั่วที่ยืนอยู่ด้านข้างกลับกลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่พร้อมแสดงสีหน้าเคร่งขรึมออกมา ในฐานะที่เป็นนักฆ่า การฆ่าคนสำหรับตัวลั่วเป็นเรื่องปกติเหมือนกับกินอาหารดื่มน้ำ ถึงแม้ว่าหลังจากที่เขากลายเป็นเอโพดำจะได้รับหน้าที่ลดน้อยลงมาก และรับหน้าที่ฆ่าคนที่สมควรฆ่าหรือไม่ก็คอยปกป้องก็ตาม แต่สวรรค์ย่อมรู้ว่าเมื่อก่อน เขาฆ่าคนที่ไม่สมควรฆ่าและคนที่สมควรฆ่าตายไปมากมายแค่ไหน เขาเกิดความละอายแก่ใจ แต่ปัญหาก็คือ เพราะเขาถูกบริษัทบัวทมิฬปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆว่าหน้าที่ฆ่าคนและการปฏิบัติการเป็นเรื่องปกติเหมือนกับการกินข้าว เมื่อเป็นแบบนี้ ขวานที่อยู่ในมือของอสุราตนนั้นย่อมเป็นอาวุธสังหารที่น่ากลัวต่อเขามากทีเดียว